มึงอย่าล้างสิวะ
งั้นกลับวิกก่อนแล้วกัน
เฮ้ย ยังอยู่เหรอ
เชิญ
ยังอยู่ เชิญ
เสร็จแม่ เราก็หม่อม ขอพรหน่อยแม่
พรจ้าพร
มึงไม่ตีแม่ล่ะตีกูทำไมกูไม่ผิด มึงบ้าใหญ่แล้ว
ไปไปว่ามันไง เอาคืนไง
มึงด้วยระวังไว้มึงด้วย
นั่งให้ได้นะลูกมันตีบัลลังก์ใช่ไหม
เราผมนั่งแน่
กูพร้อมในละคุณหมดแล้วนะ
ลองโป๊ให้ไปเลย
เอย
ลูกจะรีบเอื้อนทำไมล่ะ
แล้วยกมือขึ้นท่า กราบวันทา
เสด็จแม่จักแร้ค่ะ
จักรแล้จะระเบิด ทั้งผีป่าผีตานีผี
แม่ยัง
ขนุน
สุดยอดมากลูก
ผีคอขาด แขนขาด่วน คอส่วนบุญ ทุกตระกูลผีร้ายจงได้ มา แล้วไปปราบผีเจ้า เฝ้า บัลลังก์
บัลลังก์
จงหยุดยั้งอย่าได้สร้าง
โอ้โหไอ้เหี้ย
ด้วยปัญหา
เหลือบชัยมาแล้ว มาแล้วดึกจะมั้ง
เฮ้ย แล้วเนื้ออะไรต่อกัน
เล่นอย่างเดียวอะลูก
อย่าได้สร้างด้วยปัญหา
เฮ้ย
จะถวายชาบู กุ้งปูปลา โอ้โห ทั้งพิซซ่า เค เอฟ ซี มีรำชอ
ไอ้เหี้ยตรงนี้ถึงจะถูก
เป็นอะไรลูก
กระหม่อมตกใจเสียงแล้วนะ
ตีเบาๆไอ้ไอ้
เบาๆเบา ลูกตกใจหมด
ซ้อมลงหน่อย เล่นดีซะเหลือเกิน ไพเราะมากไอ้เหี้ยนี่ก็หลับได้ มึงตีให้มันดีๆสิทำดีๆ
รำสวยๆลูก แปะเยอะๆ
เฮ้ยแม่มึงแม่มึง
ยังไม่จบไงท่ารำเยอะ เรียนมาเยอะ เล็งให้ดีลูกเล็งให้ดี มันยังไม่จบไง
ไม่ใช่
ไปก่อนพี่ไอ้รับรางวัลครับ
ไม่เกี่ยว
เดี๋ยว
แม่เอาให้กูก่อนเปล่า
เออมึงก่อนก็ได้ ไงก็ได้เหมือนกันขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ แม่ยังน่ารักเหมือนเดิมเลยเชียวทีเดียวเชียวนะ อ้าวยังยังไม่หมด ไปไป ไม่เป็นไรครับรางวัลสำหรับพวกเราเรื่องเล็กแต่ถ้าได้ไม่ครบเดี๋ยวเรื่องใหญ่เลยวันนี้ ขอบพระคุณนะครับขอบคุณคุณแม่นะครับขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับพวกเราก็ไม่มีอะไรจะให้นะครับ อ้าวเฮ้ย เอาอยู่ดีวนเองเฉยเลย ต่อเลย
ร้อนเหมือนหมด
เออ บัลลังก์กูมึงนั่งไม่ได้ ไอ้ทรราช
ดูตีนซะด้วย
ไอ้ทรราชจะส่งปั๊มใจสัมไปลันตรูตั้งแต่ฉันรู้หุ่นโตโมสันตาโอปัสันติโอเกสันปลาโอเกสันลาโอลากันตาโอเกสันติโอปัสันติโอเกสันติโอก็มีแต่ซาโอฮันตันปุ โอเคฉันปาโอเคฉันตาที่ฉันจะได้ดูจะวนไว้
แร่ แร่ แร่อะไร
ไปแล้วครับ
ไป ไอ้ทอแล้ว
ทำไมอะลูก
กระหม่อมขึ้นไม่ได้ พ่อ กระหม่อมยอมแพ้แล้วพระเจ้าค่ะ กระหม่อมขึ้นบัลลังก์ไม่ได้พระเจ้าค่ะ พ่อก็อยากรู้เหลือเกิน ว่าเพราะอะไร เจ้าจึงขึ้นบัลลังก์ไม่ได้
ก็เพราะว่ามันเป็นสายเลือดของทรราชไง
เสียงใคร ใครมาวะ
อีรัตติการ คำพูดของมึง กำลังดูถูกสิงหานุวัฒน์ซึ่งเป็นสายเลือดของกู อย่าคิดว่าเป็นราชครูแล้วจะพูดอะไรก็ได้ต่อหน้าข้า
กฤษดา ถ้ามึงอยากรู้ความจริงว่ากูเป็นใคร เอาชีวิตของมึงเข้ามาแลกสิวะ
อะไรเนี่ย น่าเกลียดอะไรเนี่ยราชครูอะฮะ
เสด็จพ่อ
เสด็จพ่อ
อย่า
อะไรเนี่ย
กฤษดา มึงน่ะ อวดตนว่าเป็นคนฉลาด แต่ก็ขาดไปด้วยความเฉลียว ถ้ามึงอยากรู้ความจริง ว่ากูเป็นใคร ก็ใช้สองตาของมึง มองกูให้ดีๆ
พาราดอน
ยังไม่ตายเหรอเนี่ย
ใช่ กูพลาดอนน้องชายมึง คนที่มึงหลอกไปฆ่าไง แต่เสียใจด้วยนะ กูพลาดอนยังไม่ตาย และกูกลับมาในครั้งนี้ เพื่อทวงทุกสิ่งของอย่างทุกอย่างของกูกลับคืน
ผู้ชายคนนี้ เขาเป็นพ่อของลูก สิ่งที่ผู้ชายคนนี้เขาพูดทั้งหมด มันคือเรื่องจริง เข้าไปกราบพ่อสิลูก
ไม่เราสอนลูกพ่อ พ่อขอโทษนะ ที่ผ่านมา พ่อไม่มีโอกาส ที่จะได้เลี้ยงดูและปกป้องเจ้าเลย นับแต่นี้เป็นต้นไป พ่อ จะกลับมาดูแลเจ้า และแม่ของเจ้าเอง ความผิดของมึง มันใหญ่หลวงนะ เกินกว่าที่กูพลดอนคนนี้ จะอภัยให้ แต่ชีวิตของมึง กูจะไม่ฆ่า กูจะเห็นแต่ว่า อย่างน้อยมึงกับกู ก็มีพ่อคนเดียวกัน แต่กู ขอขับไล่มึง และสายเลือดของมึง ออกจากแผ่นดินศรีนุโลไปซะ
กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นต้องชดใช้ เมื่อเจ้ามาทวงสิทธิ์สินุโล ข้าก็ยินดี ที่จะเดินหันหลังให้พวกเจ้า สิงหานุวัตรลูกของพ่อ
ผู้เจ้าค่ะ
พ่อเอาความชั่ว แลกทุกสิ่งทุกอย่าง ให้มาเป็นของตัวเอง บัดนี้พ่อไม่เหลืออะไรแล้ว เจ้าจะร่วมเคียงบ่าเคียงไหลไปกับพ่อหรือไม่
ไม่ว่าเสด็จพ่อนั้นจะอยู่ในสภาพไหน เราก็หม่อมจะขอเคียงข้างเสด็จพ่อตลอดไปผู้เจ้าค่ะ
สิโรชินี เจ้าจะไปกับข้าหรือเปล่า
ไม่ไปหรอก ไปอยู่บ้านพักคนชราเหรอ อยู่กับเบิร์ดเดย์ดีกว่า
คือ
มึงเป็นตลกที่กูรักมากที่สุด
จริงเหรอ
พูดที่อะไรนั่นน่ะ
ไปกับกูไหม
ไม่ดีกว่า
จะคิดทำไม
คิดให้มันดูมีอะไรหน่อย